สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเปรี้ยวและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และแน่นอนเลยนะคะ พบกันครั้งนี้ค่ะ เปรี้ยวจะต้องคัดทรัพย์เด่นทำเลทองที่น่าสนใจมานำเสนอท่านผู้ชมกันค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะกำลังมองหาทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ ที่อยู่ในย่านพระรามสองและรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและการเดินทางที่สะดวกสบายค่ะ เปรี้ยวขอแนะนำเลยนะคะ โครงการพิศาลบางกะดีพระรามสองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะอยู่ใกล้กับนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ สถาบันการศึกษาหรือรวมไปถึงโรงพยาบาลชั้นนำนะคะ นอกจากนี้พิเศษกว่านั้นก็จะติดกับนะคะ ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกและถนนบางขุนเทียนชายทะเลนั่นเองค่ะ ภายในนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นตามเปรี้ยวไปดูด้านในเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้เปรี้ยวก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านของเราอยู่ซอยที่หนึ่งค่ะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสาม นะคะ โดยเป็นบ้านหัวมุมค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ มีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบหกจุดสอง ตารางวาค่ะ และยังมีพื้นที่ใช้สอยโดยรอบทั้งหมดนะคะ เก้าสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ด้านหน้านะคะ กว้างถึง หกจุดห้า เมตร สามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน และภายในนะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเปรี้ยวไปดูด้านในเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้ค่ะเปรี้ยวก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ภายในตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่เปรี้ยวบอกไปตอนแรกค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ เป็นพื้นที่ของลานจอดรถค่ะ ลูกค้าสามารถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันด้วยนะคะ ส่วนบริเวณภายในค่ะ จากที่เปรี้ยวเดินเข้ามานะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าเป็นห้องโถงค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะดัดแปลงนะคะ ให้เป็น สอง ห้องก็ได้นะคะ โดยแบ่งเป็น หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ และอีกห้องหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะต่อเติมหรือว่าทำให้เป็นห้องครัวเพิ่มอีกหนึ่งห้องก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะเอาไว้นะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดออกไปด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งกว้างค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะทำนะคะ built-in ขึ้นมาอีกหนึ่งที่เป็น built-in ครัวก็ได้ หรือว่าจะทำให้เป็นมุมซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมคะ สามารถที่จะเดินนะคะมาทางด้านหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นบ้านมุมนะคะ พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยก็จะค่อนข้างมากกว่าบ้านหลังอื่นๆด้วยนะคะ พื้นที่ภายในของชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องน้ำด้วยค่ะหนึ่งห้องด้วยกัน ซึ่งจะมีเครื่องสุขภัณฑ์ภายในเนี่ยครบครันเลยทีเดียวค่ะ และฟังก์ชันของด้านล่างนะคะ มีก็ประมาณนี้ค่ะลูกค้า ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นยังไงตามเปรี้ยวไปดูเลยค่ะ และเราก็มาอยู่ในส่วนของชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเดินขึ้นมานะคะ อันดับแรกที่ลูกค้าจะต้องเจอก็คือห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ บริเวณภายในห้องน้ำก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างค่ะ โดยมีเครื่องสุขภัณฑ์ภายในนี่ครบครันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า ถัดออกไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะจัดวางไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนนะคะ ตู้เสื้อผ้าหรือว่าชั้นวางของก็สามารถจัดเตรียมนะคะ ให้เป็นในส่วนพื้นที่ส่วนตัวของลูกค้าได้เลยนะคะ ถัดออกไปก็จะเป็นห้องนอนเล็กถึงสองห้องนะคะ ถ้าหากครอบครัวไหนค่ะ อยู่กันเป็นครอบครัวก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะทำเป็นห้องนอนของลูกๆค่ะ เพราะว่าแต่ละห้องนะคะ ถูกออกแบบมาให้เข้ากับเด็กได้ดีเลยทีเดียวค่ะ รวมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด หนึ่ง ห้องโถงนะคะ มี สาม ห้องนอนค่ะ มี สอง ห้องน้ำนะคะ และมีบริเวณพื้นที่ด้านหลังค่ะ สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้กับบ้านได้นะคะ และนอกจากนี้พิเศษไปกว่านั้นค่ะ เป็นบ้านหัวมุมค่ะ ลูกค้าสามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คันเลยค่ะ
สำหรับการเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมพิศาลบางกระดี่เฟส สอง เริ่มต้นจากถนนกัลปพฤกษ์มุ่งเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก จากนั้นให้ขับตรงมาประมาณ หก กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ซอยนฤบดินทร์ แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นให้ขับตรงมาอีกประมาณ สามร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ซอยบางกระดี่ สิบเก้า ขับตามทางมาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมทรัพย์ของเราวันนี้สวยและก็น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาทาวน์โฮมสองชั้นค่ะ เปียวแนะนำมากๆเลยนะคะ โครงการทาวน์โฮมพิศาลบางกะดีตรงนี้ค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าสามารถติดตามเปียวได้นะคะ ทางเพจ Facebook J Asset Management ค่ะ และช่องทาง YouTube Channel นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในนั้นค่ะเรามีทรัพย์มือสอง สภาพนางฟ้า ราคาสุดพิเศษที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้พิเศษไปกว่านั้นเรามีบริการให้คำปรึกษาเรื่องสินเชื่อฟรีอีกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามเปรี้ยวได้ทางเพจ Facebook J Asset Management ค่ะสำหรับวันนี้เปรี้ยวและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย